สวัสดีค่ะ ทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปวีดีโอเป็นยังไงกันบ้างคะสบายดีกันไหมวันนี้ ก็จะพาทุกคนเข้าไปทำแฮชแท็กข้อความที่ดึงดูดทุกคนเป็นแบบประมาณที่แบบว่าคุณต้องการให้เราทำคลิปออกมาในแนวไหนมีเปอร์เซ็นต์มากที่สุดคุณก็จะได้รู้ว่าคลิปคุณสามารถที่จะออกมาในแนวนั้น แล้วก็คุณอยากให้ช่องเราเนี่ยมีชื่อว่าอะไร แล้วก็ตั้งตัวอย่างไปให้แบบ FC ของเราดูอยู่ที่ว่าเขาจะชอบตัวไหนเปอร์เซ็นต์มากที่สุด เราก็เลือกตัวนั้นมาตั้งช่องของเราแบบประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราเข้าไปทำกันเลย เราอยู่หน้าหลักเนาะกดเข้าไปที่ช่อง เข้าไปที่ YouTube ช่องของเรา เสร็จเราก็จะไปที่ชุมชน Community พอเราเลือกชุมชน Community เสร็จก็เลือกตรงนี้นะคะเลือกตัวนี้เสร็จเนาะเสร็จเลือกตรงนี้นะคะ เห็นไหม3ขีดนะเลือก3ขีดก็จะมี add option นะคะ add option คุณอยากให้แบบว่าช่องของคุณอะออกมาในแนวไหนหรือว่าคุณต้องการพิมพ์อะไรนะคะ ต้องการแบบให้เขาก็จะให้เขากดใน choice option ตรงนี้นะคะ ก็จะบอกว่า สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกคน ต้องการให้ทำคลิปออกมาในแนวไหน ตัวนี้นะ แล้วก็ใส่เครื่องหมายคำถามหมายคำถาม ตัวนี้ก็เดี๋ยวบางคนบอกว่า มันเติมคำว่าวิดีโอ โอเค ตัวนี้นะ เสร็จ แล้วก็กด add option ตัวนี้ ตัวนี้ก็บอกว่าแชร์เรื่องเล่าประสบการณ์ ชีวิต ตัวนี้ก็จะบอกว่าท่องเที่ยว ท่องเที่ยวนะ ก็จะมีอีกนะคะ แอดไปได้อีกนะ ก็จะเป็นแบบประเภทวีซ่าแนะนำวีซ่านะ แนะนำวีซ่า คู่มั่น ใส่ไปด้วยนะคะ K1 เขาจะได้รู้ว่าเป็นของอเมริกา แล้วก็ Green Card Green Card แบบนี้นะคะ โอเค ทุกคนก็จะเห็นนะคะว่ามันจะพิมพ์ได้ทั้งหมด 65 คำนะ แล้วก็ตัวนี้นะคะใส่ไปแค่3อันพอคุณจะเลือก เขาจะเลือกเขาก็เลือกได้แค่ตัวเดียวนะคะเปอร์เซ็นต์มันก็จะขึ้นตรงนี้มันจะมี 100% นะก็ถ้าเขาเลือกกดจิ้มจิ้มนะ ต้องดูว่าเปอร์เซ็นต์ตรงไหนมันเยอะสุดอย่างเงี้ยนะแชร์ประสบการณ์ชีวิตนะ option ให้อีกนิดนึง ตัวเนี้ยกับตัวเนี้ยมันจะมาพร้อมกันนะคะก็ต้องบอกว่า 1 และ 3 นะ โอเค ตัวนี้ก็ใส่ว่า 1 ไปด้วยนะ เพราะว่าเขาจะได้เลือกได้นะ 3 โอเค เขาจะบอกว่าข้อ 1 และข้อ 3 อะไรแบบประมาณนี้นะ โอเค ตัวนี้นะคะ แล้วเราก็กดที่โพสต์นะทุกคน ถ้าเราคิดว่ามันเคลียร์หมดแล้วนะ เราก็สามารถที่จะกดที่โพสต์ได้เลยตรงนี้นะ ไม่ว่าเราจะขายของ ไม่ว่าเราจะทำคลิปวีดีโอ ทุกคนจะเห็นคำว่าโหวตไหมทุกคนจะเห็นคำว่าโหวตไหมนะทุกคนจะเห็นคำว่าเปอร์เซ็นต์ไหมถ้ามีคนกด1ตัวนี้มันก็จะเป็น 100% นะทุกคนถ้ามีคนมากดตัวนี้ปุ๊บ กดตัวนี้ด้วย กดตัวนี้ด้วย มันก็จะเหลืออยู่แค่ประมาณ70-80% หรือ 90% อะไร กดตัวนี้ด้วย กดตัวนี้ด้วย มันก็จะเหลืออยู่น้อยลงให้สังเกตว่าตัวไหนมันเปอร์เซ็นต์เยอะที่สุด คุณก็เลือกคอนเทนต์นั้นมาทำคลิปวิดีโอให้กับเพื่อนๆ ให้กับ FC ของคุณที่ต้องการจะดูที่ต้องการจะรับชมนะทุกคน ถ้าคลิปนี้มันมีประโยชน์กับพี่ๆน้องๆ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โรสด้วยเนาะ อยากให้เพื่อนทำได้ อยากให้เพื่อนทำได้เหมือนเรานะคะ ก็ฝากแชร์ไปให้เพื่อนๆของคุณด้วยเนาะ เขาจะได้ทำได้เหมือนเรานะคะแชร์ไปก็ได้บุญนะทุกคน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โรสด้วยเนาะ แล้วก็หวังอย่างยิ่งว่าคลิปนี้มันจะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆน้องๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะคะ เนี่ยเนาะ คนนี้รถก็ตามอยู่นะคะน้องน่ารักมาก นะ แล้วก็ ยังไงก็ ดูแลรักษาสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะทุกคน ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายจ้า